ส่วนข้า คือ Coin Moon
Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเรื่องเกี่ยวกับ Terra ด้วยกัน ท่านใดสนใจในการฝาก Luna Classic นะครับ ดอกเบี้ยเนี่ย ประมาณ 5-8% ต่อวัน ที่กระดาน Bitget นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ ระยะเวลาการฝากคือ 30 วันนะครับ ถ้าเกิด ท่านใดอยากที่จะใช้ กระดานไทยนะครับ มีความคล่องตัวหรือความคล่องทางด้านการเงินสูงๆ ก็แนะนำนะครับ ไปที่กระดาน Binance TH มั่งนะครับ Binance Thailand ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้แล้วกัน โอเค เรามาพูดถึงเรื่องของ do Kwon ด้วยกันนะครับ ก็ มันมีข่าวออกมานะครับว่าฮันชางจุนเนี่ย อดีตเจ้าหน้าที่ทางการเงินที่ ไป ร่วมเดินทางด้วยกับ do Kwon ถูกจับ นะครับต่อด้วยพร้อมกันกับ do Kwon ตอน จับในมอนเตเนโกรเมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับ ผลปรากฏว่าวันนี้ ก็มีข่าวออกมานะครับ ซึ่งแหล่งข่าวเนี่ยไม่ได้มีอะไรชัดเจนนะครับ แต่เป็น น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ ตำรวจมอนเตเนโกรนะครับ อันนี้เป็นคนกล่าว นะ คือไม่มีแหล่งข่าวอะไรเลยนะครับ ก็ ทำใจเป็นกลางละกันนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่า แหล่งข่าวไหนอะนะครับ มันจะดีที่สุดเนาะ เพราะตอนนี้ถ้าเกิดใช้แหล่งข่าวที่มาจากฝั่งของอเมริกาเนี่ย ผมว่าส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นผมว่าในช่วงนี้เขาก็จะเล่นยากขึ้น ก็คือพยายามที่จะให้แหล่งข่าวเนี่ยที่ ไม่ได้มาจากฝั่งไหนหรือข่าวโคมลอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาออกมาก็ดูด้วยกันนะครับว่าฮันชางจุนเนี่ยนะครับคน ฮันชางจุนใช่นะครับ เจ้าหน้าที่ทางการเงินเนี่ย โดนส่งไปเกาหลีใต้จริงหรือเปล่านะครับ ก็ถูกจับอ่ะ นะ ฉะนั้นการแถลงการของตำรวจนะครับของประเทศนะ การตัดสินใจจะส่งผู้ร้ายข้ามแดนเนี่ย เพื่อจะไปโดยกระทรวงยุติธรรมของประเทศนะครับ ตำรวจมอนเตเนโกรนะครับ ก็กล่าวว่าฮานเนี่ยถูกส่งไป ให้ทางการเกาหลีใต้เพื่อจะ ได้เริ่มต้นนะครับ การ ดำเนินการคดีอาญาสำหรับอาชญากรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการบริการทางด้านการลงทุนการเงิน การลงทุนและการฉ้อโกงในตลาดทุน ซึ่ง มีโทษจำคุกตลอดชีวิตจากเกาหลีใต้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าตำรวจมอนเตเนโกรหูมีความรู้ขนาดนี้เลย โอ้โห professional เลยนะครับ มีความรู้ทางด้านกฎหมายของเกาหลีใต้ พูดอะไรออกไปไม่รู้นะเป็นผมเป็นตำรวจผมก็ไม่พูดนะเพราะว่าผมเป็นแค่ตำรวจนะผมไม่ได้เป็นอัยการนะครับแล้วก็ผมไม่ใช่เป็นพวกมีความรู้ทางด้านกฎหมายระหว่างประเทศด้วยนะครับ ถ้าพูดมาแบบนี้ ก็ บอกเป็นเสียงเดียวว่าเป็นฟลัด นะครับ เราก็ไม่รู้ว่าฮันเนี่ยโดนส่งไปจริงหรือเปล่า แล้วก็มันมีข่าวออกมาป่าอีกอันนะครับอันนี้มาจาก DL News นะครับ อันนี้ก็คือโกลันโรดิกนะครับทนายของคอนและฮานนะครับก็แถลงการว่าเรายังดำเนินการคำตัดสินของ do Kwon หลังจากอุทธรณ์ของเรานะครับซึ่ง คอนเนี่ย ก็ โดนยืดเวลาออกไป4เดือนเนาะนะครับแล้วก็จะข้ามไปถึงประมาณเดือน มิถุนายนด้วยนะครับที่ การพิจารณาในการส่งผู้ร้ายข้ามแดนเนี่ยที่จะ ขยายออกไปนะครับแต่ผลปรากฏว่าการส่งผู้ร้ายข้ามแดนเนี่ย มันจริงๆทางอเมริกาเขาอยากให้เร็วกว่านั้นเนาะนะครับแต่ว่ากระบวนการเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่ผู้พิพากษาของมอนเตนิโกรนะครับว่าเขาจะตัดสินหรือว่าลงความเห็นยังไงว่าคอนจะโดนส่งไปที่ไหน นะครับเกาหลีใต้หรืออเมริกานะครับแต่ส่วนตัวผมกลับไปที่สิงคโปร์นั่นแหละ นะครับคล้ายๆกับThree Arrows Capital นะผู้ร่วมก่อตั้งนะครับจุนนะ ก็โดนส่งไปที่ สิงคโปร์เหมือนกันนะครับไปโดนจับที่สิงคโปร์เลยนะครับ หมายมั่นปั้นมือว่าพร้อมที่จะมอบตัวที่นั่นนะอะไรประมาณนั้นนะครับจริงๆ ถ้าเกิดเป็นจุนนะครับ ผู้ร่วมก่อตั้งของ Three Arrows Capital ก็หนีไปไกลแล้วนะครับจะมากลับมาสิงคโปร์ทำไมใช่ไหมนะครับ ฉะนั้นอัยการทั้งสหรัฐและเกาหลีใต้ได้ขอนะครับส่งผู้ร้ายข้ามแดนของคอนนะครับเกี่ยวกับการล่มสลายของ Terra Coin นะครับอัลกอริทึม ซึ่งมีมูลค่าประมาณ 60,000 ล้านดอลลาร์ในปี 2022 ฉะนั้นการส่งผู้ร้ายข้ามแดนนะครับของข่านเนี่ย เกิดขึ้นหลังจากที่เขาได้รับโทษจำคุก 4 เดือนในมอนเตเนโกรหลังถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานพยายามปลอมเอกสารการเดินทางหรือพวกพาสปอร์ตอะไรพวกนี้ นะครับดังนั้นข่าวแรกของ do Kwon เนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปข่าวของฝั่งของ XRP กับ Stellar ด้วยกันนะครับ XRP มีข่าวว่าไงบ้างนะครับ XRP พุ่งขึ้นถึง 4,586% ในการชุมนุมอย่างกระทันหัน เพื่อต่อต้านตลาดกระทิงนะครับในเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์พลิกผันอย่างน่าประหลาดใจตลาดสกุลเงินดิจิตอลได้เริ่มต้นการเดินทางที่สับสนอลหม่านนะครับโดยเฉพาะ XRP นะซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในขอบเขตของสินทรัพย์ดิจิตอล และในขอบเขตของสินทรัพย์ดิจิตอลต้องเผชิญกับ ช่วงเวลาความผันผวนของตลาดนะครับและความรุนแรงไม่กี่วันที่ผ่านมาความตึงเครียด ที่เห็นนะครับเพื่อกระจายไปสู่ภูมิทัศน์เพื่อ สินทรัพย์นะครับเทรดเดอร์และผู้ที่สนใจก็พบกับการเคลื่อนไหวผ่าน เขาเรียกว่ากราฟนะครับที่แดงเถือกเลยนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาคือ XRP ไม่ค่อยไปนะราคา ฉะนั้นเนื่องจากการขาด นะครับการเกินระดับการสนับสนุนแบบ dynamic ที่สำคัญ อันนี้เป็นการเน้นย้ำการวิเคราะห์นะครับของ U2Day ด้วยแล้วก็ทำให้ XRP มีผลกระทบอย่างมาก โดยบันทึกประมูลมูลค่าลดลงประมาณ 3% นะครับทำให้ปริยา ของ XRP เนี่ยสู่การชำระบัญชีของ XRP ของเทรดเดอร์จำนวนมากโดยอัตโนมัตินะครับใครที่เปิด long แบบ เปิด long แบบ เขาเรียกว่าใช้ leverage นะครับสูงเกินไป นะครับ ก็ ลำบากหน่อย นะครับเพราะทุกคนรู้แล้วว่าจังหวะ XRP มันจะมานะมันมี เรื่องของ ดิจิตอลหยวน ผมเชื่อว่า มันจะมีความผันผวนแบบนี้แหละก่อนที่จะขึ้นแรง นะครับ ฉะนั้นทั้ง LUNA กับ XRP ผมว่าเหมือนกัน นะครับ LUNA เนี่ยผมไม่แน่ใจ นะครับแต่ผมก็บอกไปหลายคลิปแล้วว่ากรอบอยู่ที่ 7,000 นะครับถ้ามันเกิน 1,200 ได้ที่0 3ตัว 1,200 มันจะเป็น bull run mini bull run นะครับจนถึง 7,000 หรืออาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับอยู่ในนี้แหละ ไม่เกินตรงนี้ นะครับเกินยากมาก ยกเว้นจะกาวแบบสุด ลูกหูลูกตาสุดขีด ส่วน XRP เนี่ย เขาบอกว่าใน 24 ชั่วโมงอันนี้ข้อมูลจาก CoinGlass มีการชำระบัญชี XRP มูลค่า 1.08 ล้านดอลลาร์อย่างน่าประหลาดใจ และสิ่งที่โดดเด่นพิเศษก็คือ 1.06 ล้านดอลลาร์จากยอดรวมทั้งหมดแสดงถึงสถานะการซื้อ ซึ่งเป็นการเดิมพันในแง่ดีต่อการเติบโตของโทเค็น ซึ่งมีการเพิ่มขึ้นอย่างน่าประหลาดใจนะครับประมาณ 4,586% เมื่อเปรียบเทียบกับการชำระบัญชีสถานะ การขายในรูปดอลลาร์นั่นเอง ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงทางการเงินของ XRP ได้ปรับเปลี่ยน นะครับตำแหน่งที่โดดเด่นโดยสินทรัพย์ถูกชำระบัญชีตามหลัง ยักษ์คริปโตเช่น Bitcoin Ethereum Solana นะครับแล้วก็ Chainlink ในเครือข่ายเหล่านี้ นะครับ และเราก็ เหมือนกับว่าในข่าวนี้นะครับเขาบอกว่า เราจะมอง XRP อย่างไร นะครับจากการปิดแท่งเทียนรายสัปดาห์เมื่อเร็วๆนี้ต่ำกว่าระดับแนวรับหลัก จะส่งสัญญาณขาลงส่งผลให้นักวิเคราะห์และผู้ที่สนใจ ก็ไต่ตองนะครับวิธีที่เป็นไปได้นะว่าจะมีเหรียญอื่นหรือเปล่า หรือว่ามีหนทางอื่นหรือเปล่าเพราะว่า XRP ไม่สามารถที่จะ ชนกรอบ รายสัปดาห์ได้นะครับ แต่ก็มีบางข่าวบอกว่า XRP เนี่ย เขาเรียกว่า hidden bullish นะครับ คือแฝงกระทิงเอาไว้ นะครับ เขาบอกว่าอย่างนี้เพื่อรักษาทัศนคติเชิงบวกนะครับ การใช้ความระมัดระวังในการลงทุน ข้อมูลการชำระบัญชีล่าสุดเน้นย้ำเป็นความสำคัญของการลดความเสี่ยง และความเสี่ยงของภาระหนี้สูงนะครับ เหมาะสำหรับการฝ่าฟัน ความผันผวนของตลาดนะครับ แล้วก็พายุลูกนี้ ท่านผู้ชมคิดว่าไงนะครับ ส่วนตัวผม XRP เนี่ย ผมว่าไปต่อ นะครับ ยังมั่นใจอยู่ ว่ามาแน่ นะครับ เพราะทุกคนรู้แล้วว่า มีข่าวฝัดออกมาเยอะ นะครับ แล้วก็ มีฝัดออกมาเยอะนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ XRP โดนแฮ็กอะไรบ้าง นะครับ ทางเทคนิคเนี่ย อาจจะดูไม่ได้ นะครับ ฉะนั้นผมบอกเลยว่าทางเทคนิคเนี่ย ไม่ได้เป็นคำตอบเสมอไป ข่าวก็ไม่ใช่คำตอบเสมอไป คุณต้องใช้ gut feeling ด้วยนะครับสำหรับคริปโต นะครับ คือคุณมั่นใจ ส่วนตัวผมนะ ตอนนี้ลองอ่ะ ผมก็ยังใส่อยู่นะ ผมไม่ถอดออก นะครับ ผมไม่เอาออกด้วย นะ แต่ก็แตกนะครับ ใช้เงินแบบกล้าเสี่ยง นะครับ ช่างมัน นะครับ บางคนก็ ตั้งราคาก็ไม่อยากที่จะสูญเสียเงินทั้งหมดก็คัดลอสไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดมันไปได้ก็น่าสนใจ แต่ผมคิดว่าน่าจะไปได้ นะครับ น่าจะเป็นจังหวะของ ฝั่งของHK กับ China นะครับ เรารอสักนิดหน่อย นะครับ ถ้าไม่ใช่วันอังคารก็น่าจะวันพฤหัส นะครับ ก็2วันนี้ เพราะว่าเราจะเข้าสู่ตรุษจีนและวันนี้วันที่6นะครับ ก็ประมาณวันที่8วันที่9เราดูด้วยกัน นะครับ ก็ วันที่8วันที่9วันนี้6แล้วก็7 8นะครับ9 10ก็น่าจะช่วงวันพฤหัส พุธพฤหัสศุกร์ นะครับ ก็จะเป็นวันช่วงของวันตรุษจีนก็ เหรียญจีนต่างๆน่าจะเริ่มวิ่งแรงนะครับ เรามาดูตัวเหรียญอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า APE นะครับ ก็มีการเคลื่อนไหวลงต่ำกว่า 1.20 ดอลลาร์แล้ว นะครับ APE ก็เป็นเหรียญ F Crypto นะครับ เหรียญตัวนี้ก็หลุดลงต่ำกว่าโซนแนวรับที่ 1.40 ดอลลาร์ F Coin นะครับ แสดงให้เห็นถึง การเทขายด้วยนะครับ พวกเหรียญพวกนี้เป็นเหรียญ NFT อ่ะนะ มันก็เป็นเหรียญกระแสรองนะครับ แนวโน้มก็ทำให้เกิดการหลุดจากระดับสูงสุดที่ 1.90 ดอลลาร์ ใกล้เครื่องหมาย EMA 200 วัน นอกจากนี้ก็ยังแสดงให้เห็น ถึง ด้านบนที่ค่อนข้างโค้งมนเนาะ มันไปต่อไม่ได้นะ และไป ที่คอเสื้อด้านล่างนะครับ ก็น่าจะเป็น head and shoulder นะครับ เป็นกราฟพวกนี้ก็หมายความว่า ราคาเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะลงติดดินได้อีกนะ ผมขอไม่ได้สรุปนะครับเหรียญนี้มากแต่ผมจะให้เรื่องของแนวรับแนวต้านไว้นะครับ แนวรับอยู่ที่ 1.20 นะครับ และ 1 ดอลลาร์ นะครับ แนวต้านอยู่ที่ 1.50 และ 1.70 ดอลลาร์นะครับ โดยประมาณ น่าจะประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาข่าวสุดท้ายด้วยกันนะครับ เป็นข่าวของ Stellar นะครับ ตัวนี้ Stellar หรือ Xlm นะครับ เครือข่ายตัวนี้ หรือ Xlm นะครับ ตอนนี้ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 0.1109 ดอลลาร์ ลดลงประมาณ 88% จากระดับสูงสุดตลอดกาลในปี 2018 นะครับ ก็ในช่วงนั้น XRP มันแรง นะครับ แล้วมันโดนเบรก นะครับ โดย เรื่องของคดีต่างๆนะครับ Stellar ก็เป็นบริษัทลูกนะครับ จริงๆไม่ใช่บริษัทลูกหรอก บริษัทคู่แข่งกับ XRP นะครับ แล้วก็ปัญหาคือ เอาเหรียญนี้วาฬไม่ค่อยทำอะไรเนาะ นะครับ ก็น่าจะเป็นคู่แข่งกับ XRP หลักในโซนอเมริกา นะครับ ก็เติบโต นะครับในช่วงปี 2018 นะครับ แล้วก็มีการประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ของโทเค็นอยู่ที่ 3.5 ล้านล้านดอลลาร์ นะครับ ในสถานการณ์ตลาดหมีและ 10 ล้านดอลลาร์ใน ภาวะตลาดกระทิงนะครับ ก็อาจจะมีการเพิ่มขึ้นในอนาคต นะครับ ตามรายงานของอันนี้คือ 22.co บริษัท จัดการสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ ก็อาจเติบโตถึง 10 ล้านล้านดอลลาร์ภายใน 10 ปีข้างหน้านะครับ ก็เป็นการลงทุนระยะยาว Stellar แต่ก็ไม่แน่นะ ช่วงที่ XRP ราคาขยับดีๆ Stellar ก็อาจจะขยับ หรือ Xlm น่าจะขยับราคาดีๆได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ มีนักลงทุนนะกองทุนนะครับ ผู้เล่นสถาบัน ใหญ่ๆเนี่ย อย่าง Wisdom Tree แล้วก็ Bitbond ABN แล้วก็ Ambro นะครับ เป็นตัวแทน ของสินทรัพย์โทเค็นนะครับ พวกนี้นะครับ เราก็ซึ่งเป็นสกุลเงิน นะครับ ที่มีทองคำ back up ด้วยนะครับ แล้วเป็นหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการตลาดถึง 341 ล้านดอลลาร์ในปีที่แล้ว นะครับ ก็คิดว่า Stellar น่าจะเติบโตได้นะครับ ก็ เหมือนกับพร้อมละ นะครับ น่าจะต้องรอการเติบโตของ XRP ก่อนนะครับ เพราะ XRP เขาครองตลาดใหญ่ที่สุด Stellar เป็นคู่แข่งจริงแต่เป็นตลาดรองนะครับ แต่ว่า Stellar ไม่ค่อยมีปัญหากับวาฬเท่าไหร่ นะครับ เว้นแต่ XRP จะมีเยอะ นะ อันนี้นะครับผมก็ตามข่าวมาบ้างนะครับ ก็ใคร เก็งกำไรตัวของ Stellar อยู่ก็ คงต้องระยะยาวหน่อยนะครับ XRP น่าจะดีกว่า แล้วเครือข่ายของ XRP ใน ช่วงประมาณ halving ครั้งนี้น่าจะดีกว่านะครับ ก็ถือว่ายาวๆอ่ะและข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้ เราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญก็คือไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มเราชื่อว่า LUNA CLASSIC นะครับ แล้วก็ XRP นะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราฝากกระดาน Bitget เอาไว้ เราทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ แล้วก็สำหรับวันนี้เราก็หวังว่า XRP แล้วก็ LUNA CLASSIC จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่าน จะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ 3 NFT และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกับ OKX